ซื้อปูนมาให้ช่างนะคะ ปูนก่อยังไม่พอนะคะ หมดเลย
อะไร
ดอกสวยจัง
โอ้ทำไมสวยจังอะ
สวยมาก
ทำไมสวยจัง
มันน่าจะมีเยอะๆเนาะ
อุ้ยสวยมาก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหม
สวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเยอะๆนี่ได้เป็นแกงเลย
วันนี้ก็เก็บได้แล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
เก็บได้แต่มันไม่เยอะเก็บไปก็ทิ้ง
แกงใส่มะละกอนี่สามด้อกก็แกงได้แล้ว
โอ นี่ นี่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 
แกงใส่มะละกอป่ะเนี่ย
โอ้โหสวยมาก สวยมากเลย
ดอกกำลังสวยเลย
อุ้ยกำลังกินเลยเนาะ
เริ่มอืม
อืม
อืม
เพิ่งจะบาน
อุ้ยนี่ไงอีกสองเม็ดนี่
ดอกสวยมาก
ฮะ
เห็ดสวยมาก
อ้าวเมื่อเช้านี่เขาเก็บแล้วมันบอก
มันมีอีกมันเพิ่งจะงอกใหม่ตะกี้
เอาลงสายตา
บอบอบอให้ช่างก็ยกเราไม่ยก
ถึงกับตะลึงปุ๊ขนสิ่งนี้มาเต็มคัน
เอาซื้อมากับแบกค่ะแม่
หนึ่งสอง สามสี่
ถึงกับตะลึง
สิบเลยเหรอ
สิบนะ
อ๋อนึกว่าไปซื้อแค่สองสามกระสอบ
โอ้ ของสามกระสอบมันก็จะไปซื้อทุกวันนั่นละมั้ง
อ๋อเหรอ
นี่ก็สิบนี่ก็ยังไม่พอฉันว่าเอาสิบซะก่อน แต่เมื่อกี้ขำมากเลยอ่ะพากันแตกมือเลยอ่ะรถน่ะฟันเฟนฟันเฟนเลยอ่ะ
บ่ได้ราคาทิพตัว
บ่เหลือ
นาน
ช็อตช็อตน่ารักน่ารักใครจะไม่
ว่าแหละตัว
พากันถ้าเอารถออกปานจะเปิดทางให้รถไถ
ถ่าย
รถสิบล้อเข้า
ไม่เออเรานึกว่าแต่รถสิบล้อมา
ขาใหญ่เนาะ
รถนายใหญ่มากนะ
เออ
นึกว่าแต่รถหกล้ออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่งั้นหนูเหมาเลยนะสี่ห้าคันเลย
เหมือน เหมือนรถผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาในพื้นที่นะต้องหลบก่อน
โอ้ลบลบ
ด่วนป้าแตนบอกด่วน
บึมบามบึมบามแตกเลย
ลายเด้ง ลายกลุ่มเด้งดึงดึงดึง
เอาเอา เอาสิมายกให้สร้างหรือจะให้สร้างยกเอา
โอ้ยจ้างยกโอ้คอยคอยป่วยเด้อคอยต้องจ้างมาผู้สิแบกบ่
โอ้ยเขายกของเขาเอง
จังได้ล่ะก็แบกกันคนละ
ผู้ใดไปซื้อผู้นั้นแล้วเด็ก
<laughs>
อ้าว เอฟ ซี ฟังนะว่าใครไปซื้อ
ไม่
มูเจ้าถือกล้องนี่
ก็พวก
มูเจ้าบอกว่าป้าว่าวหยัง
คอย คอยแบกผู้เดียวเลยสิ
มูเจ้าถือกล้องมูเจ้าบอกว่าป้าว่าวหยัง
บ่รู้
เดี๋ยวคอยสิเสลย
อ่าว่า
โอ้โห
เอาสรุปเอาลงตรงไหน
ต้องถามช่าง
ป๊าด
มองเกาไปสร้างกับไปคุณ
สุดยอดจริงๆ
มาเพ้อแป๊บเดียวอยากกระพริบตา
ผ่านไปแค่ชั่วโมงครึ่ง
แม่นอยู่บ่ละเบิง สิบศอก
มันมีการก่อปูนใน ในแต่ละห้องแล้วคุณผู้ชมดู ป๊าด
ไม่เขาบอกว่าให้เอิ้นอ้าย
โอ้ให้ได้ป่ะ
เออ เอิ้นตาน่ะมันบ่มีแห้งเอิ้นอ้าย
เรียก พี่ได้ไหม
ของไอ้เนาะไอ้แท่นเนาะ
เออคันเอิ้นอ้ายแล้วว่าเฮ็ดงานกับบ่เมื่อยแล้วก็ไหวพร้อมเพิ่นว่านะ
เออ เอิ้นอ้ายแน่เด้อ
เออ ต่อไปให้เอิ้นให้เอิ้นอ้ายอีหยังล่ะเหรอ
ถอยให้เราไม่ละเอียงมาทางนี้
ได้แล้ว
อ๋อไอ้แทนบ่
กระบะ
อันนี้อ้ายหยังค่ะอันนี้นะ
ฮะ
อันนี้อ้ายหยัง
อันนี้เสือมันนี่
ไอ้เติม
เอ้ย
นั่นเอิ้นอ้ายเห็นบอก
ไม่มีใครยอมแก่เลย
เออยกปูนแข็งแรง
ใจไม่ไหวอะพ่อ
โอ้ไม่ได้นี่หาคอนเทนต์ได้ดีมากเลย
ถ้าเอิญอ้ายเนี่ยหนูหนูทำใจไม่ได้เลยอะ
ไม่มีใครยอมแก่
ยังไงนี่
ไม่รู้เป็นไรอะ
เลย
ตายแล้วอย่างนี้ทำเร็วเสร็จเร็วนะแต่จะพูดแบบนี้น่าจะเสร็จเร็ว
จริงเพิ่นบอกว่า
มี พ่อแกมีอยู่
แต่ก่อน
เรียกแก
เรียกพ่อเรียกพ่อรีบกลับไปเลย
ค่อยเอิ้น
เรียกตั้งนานแล้วพ่อดิพ่อปึ๊บเนี่ยเรียกตั้งนานแล้ว
อืม อ๋อเขามีเทคนิคการยก
พอฟื้นเลย
เนี่ยตั้งแต่มาเนี่ย
ต้องเอาใส่หลัง มันจะได้ไม่
อ๋
เปลี่ยนไม่ได้เลย
ปวดหลัง
ไม่
อ
เอิ้นตามันดูห่าง
ได้
ไอ้
เหินเกินไปเอิ้นตา
แต่ จะเรียกพี่นะ
ห้าสิบกิโลนะถุงหนึ่ง
เอาว่าห่างเหิน
ไม่ใช่
ว่าหัวเนาะ
เกินไปว่ะ
แล้วแล้วรั้วเนี่ยทำให้ฟรีเลยถ้าพูดดีๆอ่ะ
ธรรมดานะ ขนาดเรายกแค่
เออถ้าพูดแบบนี้จ้างก็ยังไม่ทำ
ข้าวสารสิบห้ากิโลถุงเล็กแล้วยังแทบไม่ไหวเลย
ทำไป
โอ
อะ
เอ้
ยไม่ได้มัน
อ
เก่งมาก
ทำใจไม่ได้มีหลานทั้งสองคนแล้วพ่อ
ยังพ่ออยู่อีกนะ
เอาพ่ออยู่
เออ
เรียกพ่ออยู่
เอาละไม่ไม่ไม่รับใช่ไหมงานนั้นนะใช่ไหมครับ ไม่รับนะ
งานกำแพงงานเจ้าสาวมาแล้ว
เฮ้
เออ
ย
อุตส่าห์บอกแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ดีใจ
ว่าเรียก
พูด
มากเลย
พี่ได้
เห็นไหม
ที่พ่อไม่รับเลย
ไหม
พูดไม่ดีพูดไม่ดีเนี่ยพ่อไม่รับ
ดีใจมากเลย
แข็งแรงอยู่ขนาดนี้อ้ยู่
โอ
ยกปูน
ยดีใจมากเลยพ่อไม่รับเนี่ย
ถ้าเป็นเรานะสามคนก็ยัง
อืมนี่นะฮะความถนัดวิธีการยกของแต่ละ
เติมบ่หรือว่าไอ้เสริม
แต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ
อุ้มแล้วก็
เต็มบ่เต็ม
อ๋ออ๋อไอ้เติม
เออ
ไอเติม
เติมให้เต็มเลยต่อไปนี้
เต็มเรื่อยๆบ่เต็มเจ้าเถอะ
เติมทุกมือเนาะ แข็งแรงแข็งแรงสมควร
เป็นช่าง
เอิ้นอ้ายก็ดีแล้วล่ะ แข็งแรงป่านนี้นะ
สว
แตกวุ่นวุ่น
หมดแล้ว
สามคนรวมกันเกือบสองร้อยปีแล้ว
โอ้สามคนรวมกันเกือบสองร้อยปี
เกือบสองร้อยปี
โอ้ย
รวมกันเกือบสองร้อย
มันไม่ใช่ถึงใช่เหรอเพราะว่าคนหกสิบห้าหกสิบหกแล้วอ่ะ
เออเนาะเออเลยเลยเกษียณทุกคนแล้วนะแต่ยังแข็งแรง
หก หกสามสิบแปดต้องใส่สองร้อยพอดี
อืม
สามคนสองร้อยครับถูกมาก
สามคน
เฉียดเฉียดอะไม่เกินสองปีละถ้าไม่ถึงหรอก
เสียเสียสองร้อยปี
หกสิบเท่าไหร่ครับ
ฮะ
หกสิบเท่าไหร่
หกสิบหกแล้ว
หกสิบหกหกสามสิบแปด
เท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
เท่ากันนะครับ กับไอ้แท่นนะ
อันนั้นเท่าไหร่ครับ
ไอ้แท่นก็เท่ากันอันนี้น้อยกว่าอยู่นี่
หกสิบห้าสองคน
ศูนย์เจ็ดนะ
อืม
หกเจ็ด
สิบห้าก็
ศูนย์เจ็ด
ก็เจ็ด
หกสิบเอ็ดบ่
เฉียดเฉียดนะเฉียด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 สองร้อย
ไม่ศูนย์ห้าหมดนะ เออศูนย์ห้าให้ น้อยก็งูเขาเนี่ย เวลาเลิกงานเนี่ยอาวุโสก็งู
แข็งแรงแข็งแรง
โอ้ ถ้าถ้างานอาวุโสกว่า
เออ
แต่อายุนี่
อายุเนี่ยน้อยกว่า
น้อยกว่า
อืม
ว่าเขาส่งไปแล้วทำไมยังไม่
โอ้เร็วจริงๆนะคุณผู้ชมนะจากคลิปเมื่อเช้า
ไวมากเลย
นะขึ้นแค่ โครงวงกบ
ไวมาก
นะฮะ แล้วก็ประตูนะตอนนี้ก็มีการ
แล้ว
ก่อแล้วนะครับผมนะของแต่ละล็อกแต่ละห้องนะฮะ
บอกแล้วว่าไม่ทัน ตา
กลับมานะ
เสร็จแล้วเห็นไหม
ทำกระพริบตานี่
แป๊บเดียว
เออดู
แล้ว
เดี๋ยวทำทับหลัง
เมื่อเช้ายังไม่ได้ เมื่อเช้ายังไม่ได้ทำตัวนี้ เมื่อเช้าแค่ใส่ตัวนี้ แล้วอันนี้มาตรงนี้ก็ก่อแล้ว ดู
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อีกอีกห้านาทีเสร็จ
สวัสดีค่ะเที่ยง
ยอดเลยนะดู
โอ้ไปซื้อปูนแป๊บเดียวนะ
อึ้งทึ่งตะลึง ไวจริง
ไอแทน
ไวจัง
ไอแทน ไปไม่ได้เอินไอไอไอ
คนอุดรอ่ะเขาเร็ว
นี่แหละคนอุดรหมดนี่
ใช่
โอ้คนอุดร
คนอุดร ครับ
อุดร อืม
งานเก่งเด้อ
คนอุดรทำงานเก่งไง
เออ
เออ
อะไรภาษา ภาษาอะไรยิ้มอะไร
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
อะไร ยิ้มอะไร
ขอบคุณที่รับชมคลิปให้กำลังใจนะฮะฝากติดตามชมคลิปย้อนหลังนะครับ แล้วก็สนับสนุนสินค้าบริษัทมโนคงทรัพย์จำกัดนะครับ
ไหนเป็นบอกว่าเททับหลัง
โดยเฉพาะช่วงนี้นะอาหารทะเลเนาะนะครับ
โอเคครับคนไง
ส่งตรงถึงบ้านท่านหนึ่งชิ้นแรกเลยนะฮะ
ขา
อย่า
ไม่มี
มันจะแข็งแรง
นะบวกเพิ่มนะปลายทางนะครับ
อย่าอย่า
หนึ่งเก้าเก้าทุกรายการทุกเมนูนะฮะ สวัสดีครับ